สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับครัวแตกแหลกยับวันนี้จะมาชวนเพื่อนๆมาทำมิลล์บอลนมโรงเรียนนะคะสำหรับขนมสูตรนี้นะคะ จะเป็นขนมที่มีเนื้อที่เด้งดึงและกลิ่นหอมนมมากๆเลยค่ะ ก่อนที่จะลงมือทำเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามรบกวนกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ และสำหรับสูตรนี้มีส่วนผสมแค่ 3 อย่างนี้เท่านั้นค่ะ เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะใช้นมอยู่ 300 ml นะคะ สามารถใช้นมจืดยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ และแป้งข้าวโพดอีก 80 กรัมค่ะ สำหรับขั้นตอนนี้นะคะ คนส่วนผสมของแป้งข้าวโพดให้เข้ากันก่อนนะคะ คนจนกว่าตัวแป้งข้าวโพดเขาจะละลายนะคะ ระวังตรงขอบด้านล่างนะคะ ตัวแป้งข้าวโพดนะคะเขาจะติดตรงขอบด้านล่างนะคะ ค่อยๆค่อยๆคนนะคะ จากนั้นเติมน้ำตาลทรายลงไปอยู่ 40 กรัมนะคะ แล้วก็คนส่วนผสมของน้ำตาลทรายให้ละลายก่อนค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็นำไปตั้งไฟค่ะ ใช้ไฟประมาณไฟกลางนะคะ คนต่อไปเรื่อยๆค่ะ ระหว่างนี้อาจจะใช้เวลาหน่อยนะคะ ถ้าตัวน้ำนมเขาเริ่มจับตัวกันเป็นก้อนให้ลดไฟลงค่ะ แล้วก็ค่อยๆกวนตัวนมด้านล่างขึ้นมานะคะ และให้สังเกตว่าเวลาเราจับตัวนมนะคะ เขาจะมีความแบบเด้งดึงนะคะ แล้วก็จะไม่ติดมือก็สามารถปิดไฟและพักไว้ให้อุ่นค่ะ ถ้าขนมมีความอุ่นเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็สามารถปั้นเป็นก้อนๆได้เลยค่ะ สามารถนำมาขยำขยำแบบนี้นะคะ ให้เนื้อเขาแน่นขึ้นนะคะ แล้วก็กลิ้งเป็นลูกกลมๆเหมือนปั้นข้าวเหนียวแบบนี้ก็ได้ค่ะ ทำต่อไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าเราปั้นให้ครบเรียบร้อยแล้วนะคะ สามารถโรยด้วยนมผงประมาณ 1 ช้อนโต๊ะนะคะ โรยให้ทั่วเลยค่ะ กลิ่นเขาก็จะมีกลิ่นที่หอมนะคะ แล้วก็เนื้อของขนมนะคะ จะมีความละมุนขึ้นค่ะ และวิธีการเก็บรักษาสูตรนี้นะคะ ถ้าทานไม่หมดให้ใส่กระปุกปิดฝาให้สนิทนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้ตัวเนื้อขนมเขามีความแข็งค่ะ และสำหรับสูตรหน้าจะเป็นเมนูอะไรก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ